ศึกจักรวาลหมอลำสัปดาห์นี้ สุดมันกับการประชันลำซิ่ง
บุญบ้านเฮาม่วนแท้น้องพอกัน มารวมประชันและช่วยกันสุดแรง
ลูกสาวแม่หน่อยกับลูกสาวแม่มัสซีจะเลือกคนไหน
เลือกใครคะ
น้องเชอรี่กับน้องน้ำผึ้งเหรอฮะให้ผมเลือกทั้งคู่เนี่ยผมมันไม่ติดคนที่ติดคือเมียผมที่อยู่ที่บ้านนะ
เอาเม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 าเอาเมาเมาเมาถ้าหากไม่เมาไม่ต้องมามัวมาแล้วมาเต้นกันดีๆนะมาแล้วมาเต้นกันดีๆอย่าต่อยกันดีเดี๋ยวมันเจ็บตัว
ยังไง
แต่มีอยู่สองคนท้าทายพี่
ใคร
นี่แหละค่ะออกมาเลยค่ะออกมาเลยค่ะเขาหาว่าพี่หน้าเหมือนลิง
ชีวิตหมอลำลำบากตากรำขายเสียงเลี้ยงกายฝนตกฟ้าร้องต้องไป
ศุกร์นี้ 6 โมงเย็น
ถ้าเกิดพี่ตุ๊กกี้เนี่ยเต้นอยู่ลำซิ่งอยู่เป็นลมเป็นแรงไปเนี่ยจะทำยังไง
ผายปอดเลยครับ